อุ้ย ยาย แล้วเพื่อนหนูเป็นอะไร ก็บอกว่าหนูหิวข้าว เป็นคนแบบนี้ ปวดหัวน้องแม่ เอ้า ก็เป็นคนแบบนี้ อุ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Keno HappyDay Channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เรานะคะได้ทำการตกลงกับน้องสาวนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาแกล้งคุณยายกันค่ะ โดยที่เราสองคนนะคะ จะแกล้งทำ TV แตกค่ะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ทำให้แตกจริงนะคะ ทุกคนเราจะมือถือนะคะ เชื่อมกับโทรทัศน์นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ตัวหน้าจอโทรทัศน์แตกนะคะ ใน YouTube นะคะน้ำผึ้งพร้อมยัง
ยังเล่นเกมอยู่
โอ้ยอย่าเพิ่งเล่นมาแกล้งยายกับพี่ก่อนพร้อมยังเนี่ย
ยัง
เล่นเกมอะไรของหนูเนี่ย
เกมวิ่งเก็บเหรียญไงแป๊บนึงได้ไหมขอแป๊บนึง
โอ้ยน้ำผึ้งเกมนี้มันมีอะไรดีนักหนาเนี่ย
โอ้ยแป๊บนึงต้องการสมาธิถ้าอยากเล่นเดี๋ยวขึ้นซับให้ที่หน้าจอดูเอาไลน์นี้ไปนะ
เอ้า น้ำผึ้งอย่าเพิ่งรู้ไปก่อนอย่าเพิ่งเลิกก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเลิกก่อนยายจะตื่นมานี่
อะไรเนี่ ย
นี่น้ำผึ้งนะคะ เป็นน้องสาวนะคะ เป็นลูกใคร
ไม่บอกเดี๋ยวคนรอชื่อแม่
<laughs> ฉลาดนะเราอะ อันนี้เป็นน้องสาวนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน อันนี้เป็นลูกของน้านะคะน้าชื่อนะ
เออยังไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวโดนล้อชื่อแม่เนาะ
ก็วันนี้นะคะเราจะมายายกันใช่ไหม
ใช่แล้ว
เราจะแกล้งโดยการทะเลาะกันเนาะวันนี้ยายหลับอยู่ยายหลับหน้าทีวีเลยด้วยเดี๋ยวเราจะทำเสียงดังอะไรอะทะเลาะกันแบบไม่ตีแบบว่าน้ำผึ้งพี่บอกให้หนูตั้งใจถ่ายคลิปทำไมไม่ถ่ายแบบ
อืม ตี โอเค
โมโหอะไรแบบประมาณเนี้ยแล้วก็เหมือนแบบน้ำผึ้งอะไปชนทีวี
อ่าฮะ อืม
แค่ชนเฉยๆยายคงไม่รู้เรื่องหรอกแบบชนแล้วเราก็กดเข้า YouTube ให้มันเป็นหน้าจอแตก
อ๋อโอเคได้
โอเคไหมดิวนะโอเคไป ไปค่ะไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่หน้าทีวีแล้วนะคะ เรารอช่างเขาแบบซ่อมชักโครกที่บ้านอยู่ตอนนี้
ค่ะ
เดี๋ยวช่างกลับเมื่อไหร่เราก็จะมาเริ่มแผนการกันนี่คุณยาย
แม่อยาก คนช่วย ช่วยอะไรแม่
ก็คือหลับตรงนั้นนะคะ
หมอตัว
คือนี่ก็งงว่าทำไมยายไปนอนตรงนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เรียกยายมานอนโซฟาแล้วยายบอกว่าตรงพื้นมันเย็น
ที่เป็นแนะนำให้แม่รู้จักพี่ ความเป็นสิ่ง
กู
ถึงธรรมะของอาจารย์อ้อ
งงเลยทุกคนแบบ ตรงนี้อะทั้งนุ่มทั้งมีพัดลมแอร์ตรงนั้นไม่มีอะไรเลยแต่ยายไม่นอนงง
อาจารย์อ้อเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มนี้
เดี๋ยวเราจะตั้งกล้อง ไว้ตรงนี้
แม่อ่านหนังสือที่มาเรื่องนี้
ตรงทีวีพอดี
ดีมาก
โอเคค่ะ
แม่จะร่วมกลุ่มกับเขา
เดี๋ยวเรา รอเริ่มแผนการกันเลย น้ำผึ้งพี่บอกว่าอย่าเพิ่งกินไงมาถ่ายก่อนได้ไหม
โอ้ยแป๊บนึง
มาถ่ายคลิปกับพี่ก่อน
โอ้ยยายหนูก็บอกอยู่ว่าปวดหัวกินข้าวก่อนเวลาอะไร
มาถ่ายก่อนเร็วเอ้ยเลิกกินได้แล้วน้ำผึ้งมาถ่ายคลิปก่อน
อืม
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้า
เอาแล้วเพิ่งเป็นอะไรเพิ่ง
น้ำผึ้งตีหนูอะยาย
มันเป็นอะไร
ไม่รู้บอกว่ามาถ่ายคลิปด้วยกันก่อน
บอกว่าจะกินข้าวพี่หนูโอ๊ยแป๊บเดียว
มาถ่ายคลิปทำไม เออเนี่ยเร็วจะได้เปิดคลิปไม่ต้องมาทำโมโหใส่เลยเร็ว
ถ่ายก่อนลูกถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เออถ่ายกันก่อน
โอ้ยพี่หนู
ยายมันผลักหนูอ่ะ หนูจะถ่ายคลิปด้วยเมื่อกี้ผลักหนูอ่ะ
เป็นบ้าอะไร
ไม่รู้ น้ำผึ้งมา
อยากหิวข้าว
โอ้ย
หนูก็หิวข้าวเนี่ย
มา
แป๊บเดียวไม่ได้นาน
ถ่ายแป๊บเดียวเปิดคลิปก่อนเปิดคลิป อุ้ย
เอาแล้วพ่อหนูเป็นอะไร
ยาย
ก็บอกว่าหนูหิวข้าว เป็นคนแบบนี้ ปวดหัวน้องแม่ เอากินกินให้มันหมดกินให้หมด
น้ำผึ้ง มานี
ไม่เราจะหายกี่แม่
่ เฮ้ยลุกมานี่
ให้มันกินก่อนนะ
หนูจะรีบถ่ายรีบเสร็จเนี่ย
เออเอาถ่ายกับลูกแล้ว
น้ำผึ้ง
เอา คือเป็นคนแบบนี้
อุ้ย
ทำไมจะไม่ทำ
ยาย
เอามันเป็นอะไรเนี่ย
พังเลย
ตีหนูทำไมตีสิหนูทำไมไม่ผัก
อ๋อก็หนูบอกว่าหนูหิวข้าว
เอานั่งกินนั่งกินแล้ว
ทีวีพังอ่ะ
นั่งกินแล้ว
โอ้ยทีวีพังอ่ะ
ผมว่าหนูหิวข้าว เอาแต่นอนแล้วไม่ลุกมากิน
ทีวีพังเลยอ่ะ
หิวข้าวแล้วตีหนูทำไม
ทำไมอ่ะ
แตกแล้วมันอะไรเนี่ย
ไม่รู้ เนี่ย
หนูไม่ได้ตั้งใจปะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
มันเป็นไรอ่ะเธอมันจะหายไหมเนี่ย
มันเพิ่งทำไมมันทำแบบนี้โตแล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้แหละหนูไม่ได้ตั้งใจไหมอะ ไม่ตั้งใจค่ะพี่มาสองครั้งแล้ว
ยายดูดิทำไงอ่ะ
ยายก็ไม่รู้หรอกต้องเรียกช่างหรอกมันโดนอะไรหรือเปล่ากล่องอะไร
ไม่รู้ยายมาดูดิยายมาดูดิ
มีกล่องมีอะไรหรือเปล่า คุยกับน้องเรายังมาจากคลิป
คุยแล้วคุยกันแล้วอยู่ดีๆก็มาผลักหนูเฉยเลย
กินกินอยู่นี่บอกคุยน่ะ
เอออยู่ดีก็มาผลักหนูอ่ะมันเป็นไรอ่ะเราดูทีวีพี่ซื้อมา10,000เลยนะเนี้ย
ใครจะไปรู้วะไม่ได้ตั้งใจปะ
ฮะมันบ้า
เออมันหิวข้าว
มันช็อตข้างในแน่เลยยายเอาเพิ่งรีโมทมาดิ
เอาถอดเลย นั่นไงถอดแล้ว
อ่ะ อ้าวเหมือนเดิมเลย ถ่ายคลิปแกล้งยาย
ไม่ เดี๋ยว ไอ้ตีอ่ะไอ้ตีอ่ะ โอ้ย คือเป็นคนแบบนี้ อุ้ย
ทำจากทีวีเถอะ
พี่โน พี่โน พี่โนมันทำไม
โอ๊ยทำไมตีหนู
นะ เจ็บมาก ทำไมใหญ่จับมันตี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  ตายโหงกันแล้ว เฮ้ยเก็บจริงๆพี่โนไม่ใช่ stand-in นะ
ตกใจไหมใครจะบอกอะบอกก็ไม่เรียกแกล้งดิ
ทุกคนดูหลักฐานค่ะ
ใจนึกว่า
ดูยายตีน้องแรงมากทุกคนแบบ
เจ็บ
เป็นรอยมือเลยอะตรงเนี้ย
เจ็บมากค่ะไม่ใช่ stand-in
ขอโทษน้องเลยยายน้องถ่ายคลิป
นึกว่าน้องเป็นบ้าไปแล้วก็เลยจะตบให้มันดีขึ้น
หนู หนูวางแผนการ
อุ้ยแต่แรกน้ำตาคออยู่เด้เจ็บ น้ำตาคอ
ไอ้อ้วน ถือว่าแผนของเราสำเร็จนะสำเร็จ
สำเร็จไหม
ยายว่ายายเชื่อไหมล่ะ
นึกว่าน้ำผึ้งเป็นอะไร นึกว่าน้ำผึ้งเป็นบ้าไปแล้ว
จริงก็บ้าอยู่แล้วก็บอกว่าเป็นบ้าเฉยเลย
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
แชร์
ก็ subscribe ด้วยนะคะ
ให้พวกเราด้วยนะคะสงสารแขนน้องเราหน่อยนะนี่เป็นรอยมือคุณยายเลยนะคะ
เจ็บอยู่นะ
อ่ะบ๊ายบายกล้อง บ๊ายบาย
ยายรู้ไหมผมมือจุ่มแกงจืดมาแล้วเนี่ย